ว้าว วันนี้ฤกษ์ดียามดีนะคะ เวลาเที่ยง 46 นาทีนะคะ วันนี้สาจะไปต่างเมืองนะ ด้วยสภาพอากาศมีแดดนิดหน่อยนะ เป็นช่วงนาทีทองของสาละ คือ ช่วงบ่ายมันน่าจะมืดครึ้มกลับมาสภาพที่มืดครึ้มเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เลยรีบออกบ้านนะคะ ตอนเที่ยงตื่นแต่เช้ามากนะคะ 10 โมงเช้า มืดแล้วเห็นไหม บอกแล้ว แดดน่ะ มันช่วงนาทีทองจริงๆเลย วิวสวยนะคะตรงนี้ ทางตรงนู้นน่ะเขาปิดซ่อมถนนนะคะ เราก็ต้องมาทางลัดอีกเส้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมาอีกเส้นหนึ่ง จะให้ดูบรรยากาศ นานๆจะมาทีนะเส้นนี้ เห็นไหมเพื่อนๆเวลามันมีแดดเนาะ สภาพอากาศมันก็จะสดชื่นนะคะ อันนี้ต้นเริ่มเขียวแล้ว อีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิเนาะ หรือหน้า Frühling ของเยอรมันนะคะ เราก็จะเห็นต้นข้าวสาลีต้นรากเขียวขจีตรงนี้นะคะ เพราะเรามาเส้นนี้ค่ะเพื่อน ตรงนี้เขาก็จอดรถมาเดินกัน นี่แล้วเข้าถนนเส้นเมนนะคะ อ้อมสไกลเลย แต่ก็ดีอย่างเพราะว่าสาจะได้ถ่ายวิว ข้างทางให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ โอ้นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้สวยมากเลย หมู่บ้านที่อยู่บนเขานะคะ แดดดีมากค่ะ นี่ โอ้ถนนเส้นนี้สุดยอดเลย ถนนสองเลนนะคะ ยังไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่เท่าไหร่ ก็คือเส้นที่มันแยกออกจากเมือง มาอีกเส้นหนึ่งเดี๋ยวสาจะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ แต่เมืองนี้มันจะต้องผ่านเมืองวิงเงนแต่ว่าสาไม่ได้แวะเมืองวิงเงนนะ จะไปต่อ ให้ดู ว้าว นี่ค่ะเพื่อนๆด้านข้างก็คือ นี่ นาทีทองแล้ว <laughs> อุ้ยสะเทือนมาก นี่ค่ะสาจะต้องผ่านเมืองนี้ไปนะ ไม่แวะแล้วเพราะว่ามาถ่ายคลิปหลายครั้งละเดี๋ยวไปอีกเมืองหนึ่งดีกว่าเนาะ เพื่อนดูนะทางเส้นนี้นะ อันนี้เป็นภูเขานะ ด้านซ้ายมือจะเป็นภูเขา เราขับรถอยู่บนเขานะคะ ดูด้านข้างนะคะ เป็น แต่กระจกมันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่า เมื่อ2-3 วันก่อนฝนมันตกเนาะแล้วก็ยังไม่ได้ล้างมันจะเป็นคราบนิดหน่อยเนาะ นี่ค่ะโอ้สวยเนาะหมู่บ้านที่อยู่บนเขาเนี่ย เจ๋งมากค่ะ ว้าววิวตรงนี้สวยมากเลย นี่นะคะ สะเทือนมาก ช่วงวันคริสต์มาสน้องสาวไม่ได้มาเมืองนี้นะ ก็คือแต่ละเมืองเขาก็ไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรนะคะ เขาจะจัดแบบ เล็กๆอ่ะ เป็นช่วงโควิดด้วย เขาดาวปีนี้เขาบอกนะเมืองที่สาอยู่กับเมืองข้างๆละแวกใกล้เคียงกันเนี่ยไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรนะ ยิงพลุก็เล็กๆน้อยๆนะปกติ ที่สาอยู่อ่ะเขาจะยิงพลุกันทุกบ้านเลยแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยิงอะไรเลย เปาะแปะเปาะแปะนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองเงียบ บรรยากาศก็คือเงียบเหงา นี่สาให้ดูภูเขาลูกนี้ ให้ชมบรรยากาศ ข้างทางนะคะ ฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำไรน์นะคะเพื่อนๆเส้นทางนี้จะวิ่งไปเมืองเคิร์นนะคะ ก็วิ่งไปอีกก็จะเขตติดต่อกับ ลักเซมเบิร์กเนาะประเทศลักเซมเบิร์กเบลเยียมแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะเราสามารถไปเส้นนี้ได้เนาะ ไปได้โดยรถยนต์นะคะ ว้าวให้ดูวิวข้างทาง นี่อันนี้จะเป็นทางเดินเขาโอ้สวยมากนะ บรรยากาศตรงนี้นะคะเพื่อนๆให้ดูนะคะ ว้าวเห็นไหมเห็นไหม เป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเขานะ มันจะสะท้อนแสงนิดหน่อยนะ นี่ค่ะสวยเนาะ นี่ ถ้ามาเขตนี้น่าจะสวยมาก โอ้มันเป็นแม่คะนิ้ง ข้างบนน่ะบนยอดเขาอ่ะน้ำค้างเกาะเลยค่ะหนาวมากนะคะ อุณหภูมิข้างนอกตอนนี้ 1 องศานะคะเพื่อนๆ1 องศาอยู่ในรถมันไม่หนาวหรอก แต่ถ้าออกรถเมื่อไหร่ก็คือหนาว นี่ค่ะหนาวแล้วค่ะเข้าเขตหนาวแล้ว สวยมากเลยตรงนี้ เจอรถไฟแล้ว ว้าว โอ้ หนึ่งขบวนผ่านไป นี่ค่ะเพื่อนๆดูท้องฟ้าสิ ที่สาจะไปเนี่ยนะคะก็คือเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา เป็น มรดกโลกเลยนะก็คือเป็นหมู่บ้านที่ เก่าแก่ที่สุดอะ แล้วสวยมาก เป็นหมู่บ้านที่อนุรักษ์บ้านที่อายุมากกว่า200 ปีอะ สวยมากๆคือเรามาวันนี้มันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ไงคนก็จะเดินไม่เยอะ ก็จะมีแค่เราสองคนเดินอ้าววาซ่า นี่ค่ะเพื่อนๆดูวิว เขตนี้จะเป็นเขตที่สวยมากเลยอะ สาเคยไปประเทศลักเซมเบิร์กนะคะ สวย มันก็สวยคนละแบบนะในยุโรปอ่ะ ขับรถยนต์ไปมันไม่ไกลจาก เยอรมันเท่าไหร่นะประเทศลักเซมเบิร์กนะคะมันไม่ไกลจากเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสก็ไม่ไกลเราสามารถขับไปที่เมืองปารีสได้เลยนะคะ แต่ช่วงนี้มันก็เนาะโอไมครอน นี่ค่ะเพื่อนหมู่บ้านนี้ ไม่ใช่หมู่บ้านเป้าหมายที่สาจะไปนะแต่ว่าขับรถผ่านสาจะให้ดู หมู่บ้านที่เก่าแก่นะคะสวยมากสวยแบบคลาสสิกมากเลย สมัยยุคกลางนะคะของเยอรมันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะหมู่บ้านเขาจะเป็นทรงนี้นะ ทรงจะสวยไม่เหมือนในหลายหมู่บ้านที่เราขับรถผ่าน สวยมาก แต่ละหลังก็ทาสีไม่เหมือนกันเนาะ สีสวยค่ะมีทุกสีเลย สาเคยเรียกว่าหมู่บ้านสายรุ้งมีทั้งหมด7 สีเลยนะมีทุกสี นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโรงแรมร้านอาหารนะคะ โรงแรมร้านอาหาร มันจะมีทั้งแสงแดดแล้วก็ไม่มีแสงแดดเพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขาที่อยู่บนเขานะตอนนี้สาขับรถอยู่บนเขานะคะ บนเขาเนาะ นี่ให้ดูด้านข้างนะคะฝั่งโน้นก็จะเป็นหมู่บ้านเหมือนกัน ตรงกลางนี่คือแม่น้ำไรน์นะคะ ถ้าเรามาเมืองนี้อากาศมันจะหนาวมากกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน หุบเขามันอาจจะติดลบก็ได้ เพราะตอนนี้ก็1 องศานะคะ อาจจะติดลบ0 -1 -2อะไรประมาณนี้ มีแดดแต่ว่าติดลบ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหม ข้างบนนี่คือปราสาทเก่านะ อยู่บนเขา นี่เลย เห็นไหม อ๋อยังเห็นเกล็ดหิมะอยู่เลย นี่สาให้ดู สาเคยขึ้นไปแล้วนะ ตรงเนี้ย ขึ้นไปแล้ว มองเห็นวิวแม่น้ำไรน์ได้สวยมากๆ นี่ค่ะ